สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง plearn นะครับ อยู่กับผมแปงเช่นเคยและวันนี้ Astrox 99 Pro Gen 3 ครับ
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. 'Cause every time you tell me I look good and that I'm doing fine, but nothing ever changes. And now I see, baby, you are hurting me. Stuck in repeat. Stop lying. I know you're playing your part, but baby, it's breaking my heart. How could I know? If you don't need me, just let me know and I go. I know you're playing your part, 'cause I go, but baby, it's breaking my heart. How could I know? If you don't need me, just let me know and I go.
ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ออกมาเจเนอเรชันที่ 3 แล้วนะครับของ Yonex Astrox 99 ไม้ฉีกแนวจากการดีไซน์แบบเดิมๆ มาเล่นในเรื่องของลายศิลปะลาย abstract มากขึ้น พอ Yonex มาดีไซน์ไม้แบบเนี้ย ผมอยู่ในฝั่งที่ชอบนะฮะ ตัวไม้ก็ถูกอัปเกรดวัสดุนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นตัว 2G NAMD แล้วนะครับ เดี๋ยวในเรื่องของ detail ผมจะไปเล่าให้ฟังในช่วงท้ายๆนะครับ ขอบคุณทาง Yonex สำหรับไม้ test ตัวนี้นะครับ ไม้รุ่นนี้ขึ้น เอ็น X-Bolt 65 ความตึงที่ 28 ปอนด์ พัน grip AC 102 ทับนะครับ ไม่แกะ grip เดิม ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดไลค์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด sub ก็ฝากกด sub ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง plearn ด้วย ลืมบอกไปนะครับว่า รุ่นใหม่ๆของ Yonex ตอนนี้เนี่ยเขาจะตัดตูดที่เป็นตูดแบบเดิมออกแล้วนะฮะ ถ้าเป็นในรุ่นก่อนก็จะเป็นโลโก้ของ Yonex แล้วก็มีคำว่า Japan ต่อท้าย ในรุ่นใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนวัสดุ มันจะช่วยทำให้การผลิตไม้เนี่ยสามารถคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น เพราะว่าตัวตูดรุ่นเก่าเนี่ยมันมีความหนักทำให้ balance ของไม้เนี่ยมันลงมาที่ตูดซะเยอะ ดังนั้นเขาเปลี่ยนเป็นวัสดุใหม่ซึ่งมีน้ำหนักเบาขึ้นทำให้การถ่วงน้ำหนักเนี่ยมันสามารถลงหัวได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องบอกกันว่าเราจะไม่มี Yonex Japan ที่ตูดแล้วนะครับ หลังจากนี้ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆของผมแล้วเนี่ยน่าจะจำกันได้ว่าผมเคยบอกว่าผมอยากจะฟิตร่างกายมาเพื่อให้ใช้ไม้ตัวนี้ได้ พูดไปแล้วตั้งแต่ตอนมันเป็นเจนหนึ่งฮะสีส้มนะครับ ตัดภาพมาในทุกวันนี้ก็คิดว่าตัวเองแข็งแรงกว่าวันนั้นแล้วนะครับ จะบอกให้ว่าพอได้มาตีตัวเนี้ย ตีไม่ไหวนะครับ ช่วงเวลาที่ผมได้ใช้ไม้เนี่ยก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆ คือเป็นไม้ที่จับ character จับ feel ได้ง่ายมาก มีอะไรให้พูดเยอะมาก ถ้าเป็นไม้อื่นๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ มันต้องใช้เวลาใช้เยอะกว่าจะรู้สึกนะครับ แต่ว่าไม้ตัวเนี้ยรู้สึกเลยว่าเป็นไม้ที่ทำรีวิวได้ง่ายมากๆนะฮะ ก็ถ้าใครที่ไม่ใช่นักกีฬาก็ต้องบอกว่าไม้ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณ Astrox 99 ถูกจัดเป็นไม้บุกแบบ top tier ของ Yonex ที่มีน้ำหนักหัวที่มากกว่า 100 ZZ อีกนะครับ
ผมรู้สึกว่า Astrox 99 ตัวใหม่เนี่ยมันไม่ได้ให้ความรู้สึกที่เป็นมิตรหรือว่า friendly ต่อผู้เล่นอย่างเราๆนะครับ กลับกันนะครับสำหรับนักกีฬาหรือว่าคนที่พละกำลังเยอะเนี่ยผู้ที่ต้องการที่จะจบสกอร์ด้วยเกมบุกไม้ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับพวกเขานะครับ
จากที่เคยพูดไว้ผมจะฟิตร่างกายเพื่อมาใช้ 99 Pro ผมจะเปลี่ยนเป็นผมจะเก็บตังค์เพื่อซื้อ 99 Pro ไว้สะสมดีกว่านะครับ <sighs> อย่างนั้นจริงๆเลยนะครับ เอาตามตรงนะครับ ไม้ตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าตีต้นเกมตอนที่แรงเรายังเหลือเยอะๆอยู่เนี่ย ก็ตีได้ ด้วยความที่ไม้มันเป็นไม้บุกนะครับ การเล่นของไม้เนี่ยมันก็บังคับให้เราจะต้องเล่นเกมบุกอยู่ตลอดเวลา อยู่ท้ายคอร์ตเนี่ยจะมาวางจะมาเซฟจะมา ตัดหยอดอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันสามารถจะทำได้ คือใครที่เอาไปตีอย่างนั้นก็ไม่ผิด แต่ว่าเสียดายความเป็นไม้บุกที่ top tier ที่สุดของ Yonex แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วมันก็กึ่งๆจะบังคับให้เราเล่นเกมบุกเยอะ แล้วพอเล่นเกมบุกเยอะกับไม้ที่มันหนักแล้วมันแข็งเนี่ย การใช้พลังในการเล่นเนี่ย มันก็ ผมว่า เพิ่มจากไม้อื่นๆที่ผมเคยใช้มา 3-4 เท่าเลยนะฮะ มันมีเกมนี้ที่ผมเล่นตอนต้นเกมเลย เป็นเกมแรกที่เล่นเลย ใช้แทบจะไม่ไหวในต้นเซตนะครับ พอเซตแรกเนี่ย เหมือนแบบแต้ม 14-15 รู้สึกเลยว่าเราเริ่มจะฝืนใช้ไม้ตัวนี้ละ เริ่มจะตีไม่ค่อยออกละ เวลาเกมมันถูกโยนให้เราตบเนี่ย ถ้ามันโชคดีหน่อยนะครับ ตบฝั่งตรงข้ามรับไม่ได้ อันนั้นน่ะก็จบเกมเร็ว แต่ว่าพอเราตบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วฝั่งตรงข้ามยังรับได้อยู่ แรงมันจะหมดเร็วมาก มันจะกลายเป็นเราเองนะครับที่ไม่รอด แล้วก็ ไม้มันก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ถ้าจะเอาไม้มาแบบว่าตี control ตีวางอ่ะ ในตัวเลือกตอนนี้ของ Yonex มี Arc Saber 7 Pro Arc Saber 11 Pro Astrox 77 Pro และผมว่ามันก็หวังผลได้ดีกว่าด้วยนะครับ ถ้าเราจะเอาไปเน้นเล่นสไตล์นั้น การตบก็อาจจะเป็นเรื่องรองที่เราต้องการมา ไม้ตัวนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นที่จะต้องใช้ก็ไปดูรุ่นอื่นดีกว่า นอกจากความสวยงาม ความรู้สึกว่า เราได้ถือของใหม่ก่อนใครลงสนาม อันนี้ก็ถ้ามันแบบ ใช้แล้วมันรู้สึก fulfill มันก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่า ถ้าเรามามองว่าเราจะใช้ไม้เนี้ย ให้เป็นไม้หลักได้ไหม ผมว่าสำหรับผมแล้วผมไม่สามารถทำได้นะครับ พอเกม2แล้วอะตอนแรกผมก็คิดว่า จะฝืนใช้มันไป แต่ว่า ไม่รอดนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับ ผมก็ลองเอามาเปรียบเทียบกับตัว 100ZZ แล้วก็ตัว 88D Pro คุณเชื่อไหมว่า พอไปจับ 100ZZ เนี่ย มันกลายเป็นเหมือน ไม้ balance ครับ น้ำหนักมันแบบ ถือสบายกว่ากันเยอะ ถือ 88D Pro ก็เช่นกันนะฮะ แล้วพอกลับมาถือเนี่ย แล้วแบบรู้สึกเลยว่า โอ้โห คือ หนักเลย หนักหน่วงเลยนะครับ มันเป็นไม้ที่ถ้าไม่บุกก็เสียของนะครับ คนที่จะใช้ไม้เนี่ย ผมมองว่ามันควรจะเป็นในระดับนักกีฬาเลยนะครับ เพราะว่าไม้มันให้ความรุนแรงในเกมบุกที่คุณไม่สามารถหาได้จากไม้ตัวไหน แต่ว่ามันจะจำเป็นขนาดนั้นไหม ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปเนี้ย ส่วนใหญ่นะฮะไม่ใช่นักกีฬาอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วการที่จะหาอุปกรณ์ที่มัน กินแรงขนาดนี้ ผมว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นนะครับถ้ามันไปอยู่ในมือของคนที่มีการซ้อมมาอย่างดีมีการทำร่างกายมาอย่างดีผมว่าไม้ตัวนี้ เป็นไม้ที่โคตรดีนะครับเพราะว่าเวลาช่วงต้นเซตเวลาผมไปตีด้วยสภาพร่างกายที่มันพร้อมเต็มร้อยเนี่ย มันเป็นไม้ที่ตีได้ดีมากๆตบสนุกมากค่อนข้างที่จะประทับใจอ่ะผมบอกได้เลยว่าผมไม่เคยตีไม้ไหนแล้วผมบุกหนักขนาดนี้มาก่อน แต่จุดหนึ่งอ่ะที่มันจะเป็นปัญหาคือผมไม่สามารถที่จะประคองไม้ตัวนี้ได้ตลอดทั้งเกมนะฮะพยายามแล้วนะครับเอาไปเล่นเกม2เกม3มันก็ตีได้แต่ว่า คือพอแบบ จำเป็นในลูกที่เราจะต้องบุกจะต้องตบแล้วเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่อยากตบอะเพราะว่ามันรู้สึก <laughs> มันเหนื่อยนะครับถ้าเทียบกันกับตัวเจนก่อนๆเจน1เจน2แล้วเนี่ยอย่างตัวเจน1อะผมว่า ผมยังรู้สึกว่า มันตี ง่ายกว่านะครับ แต่ รู้สึกว่าจะกระด้างกว่า ไม่ได้แน่นไม่ได้รู้สึกนุ่มเท่า ตัวใหม่นะฮะคือผมมี Astrox 99 เยอะ เพราะว่าชอบมากแล้วก็เป็นไม้ที่ โมโมตะเคยใช้ ลีชองเหวยเคยใช้ก็เลยสะสมนะฮะถ้าให้เทียบกันนะครับไม้สายบุกแบบบุกจริงๆเนี่ยในตอนนี้ก็มี 88D Pro Gen 3 100 ZZ นะครับคือไอ้2ตัวเนี้ยตีง่ายไปเลยนะครับพอมาใช้ตัวเนี้ยมันบังคับให้เราต้องบุกนะฮะแต่ว่าอย่างตัว 100 ZZ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องบุกอะ control ก็ได้วางก็ได้มันตีแบบมันสบายกว่าแล้วก็ 88D Pro ก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันมากอาจจะมีในเรื่องของน้ำหนักหัวที่มันรู้สึกว่าอาจจะเยอะกว่าตัว 100 ZZ นิดนึงนะครับ
Astrox 99 ในเจเนอเรชันที่ 3 ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่โหดขึ้นมากๆนะครับ ใช้วัสดุใหม่อย่าง 2G NAMD Flex Force และเสริม bumper เพื่อเพิ่มน้ำหนักเข้าไปบริเวณหัวไม้ พัฒนาเทคโนโลยีการกระจายน้ำหนักอย่าง Rotational Generator System มีการเปลี่ยนตูดไม้จากเดิมให้เบาลงส่งผลให้ Balance Point ของไม้ตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับและเป็นไม้หนึ่งที่ Balance Point เยอะมากๆที่ Yonex เคยทำออกมา วัดจากไม้เปล่าได้ประมาณ 320 กว่าๆเลยครับ ที่พูดมาทั้งหมดในวิดีโอมันอาจจะเป็นความเห็นของผมคนเดียวนะครับ ถ้าคนอื่นเอาไปลองความรู้สึกที่ได้ก็อาจจะแตกต่างกันออกไป
อีกไม่กี่วันก็น่าจะวางจำหน่ายแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด Yonex บอกว่าจะวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลกวันที่ 5 กันยายนนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าในไทยจะตามแผนไหมแล้วก็ มีรูปแบบวิธีการขายอย่างไรบ้างก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันในเพจนะฮะวันนี้ขอลากันไปเท่านี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีส่วนช่วยในการตัดสินใจให้เพื่อนๆสำหรับ Astrox 99 ตัวนี้นะครับวอร์มเยอะๆนะครับใครที่อยากใช้ไม้รุ่นนี้ วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ